สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Satupdate ในช่วงนี้นะคะ เรามาอยู่ที่ร้านช่างหนูจานดาวเทียมค่ะ และที่อยู่ข้างๆนี้ก็ไม่ใช่ใครก็ช่างหนูนั่นแหละสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะเห็นบอกว่าโหวันนี้เนี่ยติดตั้งทั้งวันเลยทีเดียว
ก็ตอนทั้งวันนะครับตั้งแต่เช้ายันมืดนะครับผม <chuckles>
อื้อหือและไม่ใช่เฉพาะวันนี้เท่านั้น
ทุกวันเลยครับผม
ทุกวันเลย
ทุกเอ่อ เป็นเดือนเป็นปีนะครับผมรอกัน้เป็นปีไม่เราไม่ว่ากันกันเป็น
โอ
<chuckles> เป็นวันเลยล่ะครับ
แล้วทำไมมันขายดีขนาดนั้นเลยเหรอจานดาวเทียมเนี่ย
คือเราทำมาก่อนนะครับผม ทำมาตอนนั้นผมทำอยู่ประมาณอายุไอ้ใส่สี่ สี่เจ็ดใช่ไหมผม
อืม
สี่เจ็ดอยู่ สี่เจ็ด
คือเหมือนว่าเราทำมานานเขาก็ไว้วางใจเราจนณวันนี้เนี่ยคือเขาก็เรียกใช้ให้เราไปติดตั้งอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไว้วางใจ ครับ เรียก ใช่ครับ ครับผม
อุ้ยแปลว่าจานดาวเทียมนี่มันขายดีมากแล้วก็ตลาดยังเหลืออีกมากอย่างเงี้ยเหรอคะช่างหนู
ยังเหลือเยอะครับผม ทีนี้มันก็ช่วยไอ้กันทำกันไปกันเรื่อยๆนะครับมันก็ต้องมีเสียมีไม่อะไรมั่งก็ต้องก็ต้องต้องต้อง
อืม อ๋อ
service กันไป ไม่ใช่ไม่เสียที่มันใช่ไม่ไม่เสียเลยทำแล้วมันต้องเสีย
อ๋อ ใช่ งั้นแปลว่าธุรกิจเนี้ยมันก็ไม่มีทางตีบตันแน่นอนนอกจากบ้านที่ยังไม่ติดตั้งก็คือเราไปติดตั้งให้ใหม่บ้านเก่าที่ติดตั้งแล้วเราก็ยังไปบริการ
<chuckles> ไม่ ใช่ครับ ก็ต้องไป ต้องบริการเสียต้องไปดูให้เขาอะไรให้เขา
โอ้ ถามถึงกระแสของจาน พี เอส ไอ OK ของเรานิดนึงตอนนี้เป็นไงบ้าง
ดีครับผมกระแสดีมากๆเลย
อือหือเรามีกลยุทธ์ในการขายยังไงสำหรับหลายๆคนที่บอกว่าโอ้โหมันขายยากเหลือเกินเนี่ย
มันก็ขายไม่ยากหรอกครับผมเราแต่ว่าเราคือหนึ่งเราทำให้เขาดีที่สุดอ่ะคือเขาก็ต้องติดใจเราเราก็ว่าอาจารย์พี่ไอดีนะ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ก็ดีแต่มาเสียเราก็ไปดูให้
ใช
ตอนนี้
่
อยู่ตรงนี้นะครับเสียเราต้องไปดูให้เขาเลยไม่จะมาแช่ไว้ไม่ได้เขาก็มาว่าเอาทีหลังมันไม่ดี
อ๋อ ใช่ มันเป็นเรื่องของการบริการซึ่งเป็นหัวใจของธุรกิจนี้มากกว่านะคะแต่ทีนี้เพื่อนช่างเนี่ยจะอยู่ที่ว่าเราจะขายหรือว่านำเสนอชุดจานอะไรให้ลูกค้าอย่างนั้นมากกว่าใช่ไหมคะ
อืม หัวใจอ่ะ ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผมว่าต้องคือเราแนะนำอาจารย์พี่ไอดีนะ
อ๋อ อืม
อันนู้นดีนะอันนี้ไม่ดีนะเราก็ต้องเสนอเข้าไปอย่างเงี้ยเราอะจากอย่างตัวนี้อย่างอย่างเครื่องมาอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
มีอะไรเปลี่ยนไหมอะไรไหมเนี่ย
อืม
ถึงเขาไม่มีอะไรเปลี่ยนผมมีให้เดี๋ยวนั้นเลยไม่ต้องมานั่งรอไม่ต้องมาไอ้ซีเรียส
โอ้โฮ ใช่
<chuckles>
แม
ให้ความลูก่ค้า
โอ้โฮเพื่อนช่างคนนี้นี่เอาใจคุณลูกค้าสุดฤทธิ์เลยทีเดียวนะคะกับการติดตั้งชุดจานดาวเทียมอะประชาสัมพันธ์ไปเลยเต็มที่สำหรับร้านเรา
ครับขอให้มีลูกค้าเยอะๆหามาหาช่างหนูเยอะๆครับผม <chuckles> ช่างหนูจะบริการให้เต็มที่เลยครับผม
<laughs> อ๋อนี่จากปากเขาเลยนะเขาจะบริการคุณคุณลูกค้าผู้ใช้เต็มที่เลยที่จะติดตั้งจานดาวเทียมนะคะยังไงก็สามารถที่จะติดต่อตามรายละเอียดนะคะเบอร์โทรที่ขึ้นอยู่ตอนนี้และช่วงนี้ต้องขอบคุณมากเลยสำหรับช่างหนูขอบคุณค่ะ Satupdate ของเราหมดเวลาแล้วค่ะช่วงหน้าเราจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับเพื่อนช่างร้านไหนต้องติดตามวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ OK ทุกที่ดูฟรีตลอดช่อง